สวัสดีครับ ผมหน่อยนำโชค FC นะครับ วันนี้เข้ามารายการสถานการณ์ ที่ วัด มหาวนารามนะครับ เวลา 15:09 น.นะครับ ซึ่งพอเดินเข้ามาก็จะเจอ นะครับโรงทานดอกไม้โดย เสี่ยสมยศเหรียญรักวงนะครับ หรือเสี่ยสวยครับเจ้าของห้องเย็นมหาชัย นะครับวรินทร์ เสียไอ้งบประมาณเท่าไหร่นี่เสีย
เป็นสายบุญมาร่วมกันครับ
อ๋อหลายท่านนะ
สายบุญมาร่วมกันหลายๆท่านมาครับบางคนไม่ออกเสียงเรียงนามนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ออกไอ้สื่อ
ครับเป็น ภาคของ เอกชนที่มาร่วม
ก็ประมาณไอ้5 วันนี่4-5 วันนี่ประมาณเท่าไหร่ รายจ่ายในการ
4-5 วันนี้ค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะครับ
เฉพาะดอกไม้
ก็ต้องมี ประมาณ 300,000 กว่า
โอ้
300,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่า ใครพุทธศาสนิกชนที่มา กราบไหว้พระบรม สารีริกธาตุนี้ก็คือไม่ต้องถือดอกไม้ก็สามารถมารับดอกไม้ฟรีได้ครับเพราะจะมีที่จุด
อ๋อ โดย
ทั้งหมดอยู่ประมาณ5จุดครับที่รับดอกไม้แล้วก็มีจุดสำหรับพระสงฆ์
อ๋อ แต่ว่าตรงที่มัดอยู่ตรงนี้จุดเดียวใช่ไหม
ครับมีจุดเดียวครับที่ประดิษฐ์ออกไปส่งตาม
อ๋อตามจุดต่างๆที่
จุดต่างๆของ
บริเวณวัดเนี่ยเนาะ
ครับบริเวณวัดนี้ครับ ครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้รับชม
ครับ
รับฟังในวันนี้
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอใครเข้ารับชมก็ให้ได้รับสิริมงคลกับทางเสี่ยสมยศเหรียญรักวงนะครับเจ้าของไอ้ห้องเย็นมหาชัยวรินทร์นะครับ
ครับก็
แกก็
มีภาพที่กำลังประดิษฐ์ดอกไม้อยู่ข้างใน
โอ้ เนี่ย อันนี้คือ จิตอาสานะครับ จิตอาสาที่มัดดอกไม้นะครับเพื่อแจกจ่ายไป ในจุดต่างๆในบริเวณวัดมหาวนารามนะครับ สมาชิกจิตอาสาก็ ร่วม50 คนได้ครับ <laughs> มีทั้ง งบประมาณ 300,000นะครับเนี่ยฮะ ทีมงานจิตอาสา ใครเข้ามากราบสักการะ มามือเปล่านะครับเพราะมีดอกไม้บริการที่ นะครับ เนี่ยครับจิตอาสาของเรานะครับ ประตูด้านหลัง วัดมหาวนารามนะครับฝั่ง ทาง สถานีสผอ.เมืองอุบลราชธานีนะครับ นะครับ นะ อันนี้ดอกไม้เหรอครับ อ๋อนี่พอไอ้มัดเสร็จก็เอามาใส่นี่เนาะ อ๋อทางไอ้จิตอาสาก็จะนำไปตามจุดต่างๆนี่ครับเนี่ยครับ โฆษณาให้เพื่อนหน่อยห้องเย็นมหาชัยวรินทร์นะครับ มีอยู่5สาขานะครับ อุบล จะ มุกดาหารอุดรธานีสุรินทร์และก็ร้อยเอ็ดนะครับผม เสีย มี5สาขาใช่ไหม5จังหวัดเนาะ มีอุบล แล้วก็อุดร
ครับ
แล้วก็ร้อยเอ็ด
ครับ
สุรินทร์มุกดาหาร
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือไอ้เท่าแก่ห้องเย็นมหาชัยวรินทร์นะครับ ใครผ่านไปผ่านมา5จังหวัดก็ รับบริการของเสีย สวยได้นะครับ บุญครับ ไม่ได้ว่าอันนี้คือ บุญล้วนๆครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไอ้ผมหน่อยนำโชค FC ขอ จบคลิป รายงานใน ดอกไม้เพื่อการกุศลของ ทีมงานของห้องเย็นมหาชัยวรินทร์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
วัดป่าใหญ่
ที่วัดมหาวนาราม พระอารามหลวงนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับขอบคุณมากครับใครเข้ามารับชมรับฟังก็ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรม ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ